กี่ดาวอะ Supreme นี่ประมาณกี่ดาว50ต้นๆใช่ไหม
50พอดีเลย
โอเคเดี๋ยวลงมาใหม่เราค่อยขึ้นไปใหม่ดาซี่ผู้ไม่แพ้
ดาซี่มันก็แค่ตัวกระจอกตัวหนึ่งอะ
เดี๋ยวกูจะตบ
สูเอา
ไอ้พวก rank Supreme ให้ดู
สูพิริฟาย
วีเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยดิเอา
เหลือแต่เดียวไปเลสอ่ะ
โดนโผล่บนแป๊บหนึ่งเลย
หน่อย โอ้ไอ้คุยนี่โอ้โหเฮียแม่งมาลัดพอดี จับโดนอยู่
ตาย ต้องสิวล่าง
ปึ๊บ โอเคอุ้ยโอ้โห
ด้วย ไป
ปึ๊บแปะน้อง นี่มัฟฟินนะเว้ยดาซี่ Channel รู้จักบ้าไอ้น้องสั่งซ่อนแม่งไปดีป่ะ
เฮ้ยทีมเร็วว่ะ พวกคุณมันก็แค่อี อู อูคอมมานเดอร์ เป็นไรพี่เป็นไร
เหยียดแรงเหรอ
โอ้โห
เหยียดแรงเหรอเนี่ย
เหี้ยนะเหี้ยนะพี่
ทิปมันแบนไหมแรงนี้มันแบนที่อะไรกัน
กี่ดาวอะ Supreme นี่ประมาณกี่ดาว50ต้นๆใช่ไหม
50พอดีเลย
โอเคเดี๋ยวลงมาใหม่เราค่อยขึ้นไปใหม่ <laughs> ลงมาก่อน ผมจะเอาดาซี่ตัวกากไปป่า ขอดูอีก2ตัวก่อน3ตัวที่มันเลือกมานี่ไม่ค่อยน่าฆ่าเท่าไหร่เลย ได้อยู่
กระโปรงเลย
เฮ้ยเบาๆหน่อยวี
ไอ้
ไป
นี่กูแพ้กับดาซี่มึงอีกนะไอ้สัตว์
โอ้ยวันนั้นที่อะไรซาต้า offlane โคตรเยี่ยเลย <laughs> ไม่กูเลยกดดาซี่มาไม่เอาซาต้า offlane โอ
เวเลส้น่าจะเข้าป่าหรือเปล่า ลุย
ดาซี่ผู้ไม่แพ้
เปิดให้เลยดาซี่มันก็แค่ตัวกระจอกตัวหนึ่งอะ
เดี๋ยวกูจะตบ
สูเอา
ไอ้พวก rank Supreme ให้ดู
สูพิริฟาย สูพิริฟาย
มันเอามาล้าง
ไม่ได้ไฟมากันใครวะ
ดาซี่ไงโอ้โห
กลัวดาซี่มั้ง
กันดาซี่
มันก็ต้องกลัวดิครับวีฮัลโหลวีจะลองมาละ
แต่เราก็ได้ง่ายขึ้น
จะเอาให้หลังแอ่นเลย
คุณห้ามร้องนะครับว่าเลนกลางนะครับ
ไม่มี
จัดการด้วยนะ
ไม่จำเป็น
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
พี่กระสูไป
The dimensions help me expand my magic.
อูสามาค่ายเอาสูเสือกเอา Verify มาอีก เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆมันบอกว่ามึงเป็นไก่
กูเบื่อคำว่า KFC จริงๆเลยเป็นอะไรกัน เป็น อะไรไม่มี
Fire keeps
จบบน
คำอื่นหรอไม่ก็ CF
you warm, but also burns you.
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ โห เมดไม่ดูเลยอะผมโดนบุกอีกแล้วว่า
จบบนนะ ผมก็ไปส่องบูมันอยู่ไง
มาแย่งนกว่า
กดยอมแพ้ไปเลยนะทางนั้นอะเสียศักดิ์ศรีว่ะ
ว่า โดนเจ็บสุดหลอด
ตามน่าจะจบบนไวนะครับ
โอ้สตันเฮียอะไรวะเนี่ย
มันไม่แวะกลาง
อะไรครับเนี่ย วีเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยดิเอา
เหลือแต่เดียวไปเลสอ่ะ
โดนโผล่บนแป๊บหนึ่งตะกี้
หน่อย โอ้ไอ้คุยนี่โอ้โหเฮียแม่งมาลัดพอดี
ป้อมเลนของเราถูกโจมตี
damage หลักเลย
ตอนเลือดเต็มไม่ทันพอเลือดขีดหนึ่งปุ๊บแม่งมาอย่างไวเลย
โผล่บนโดบี
เอานี่เอามังกรเอามังกร
ยังไม่เกิด
พี่เวมันไปรีอยู่อ่ะมันเจ็บ
เอาโอ้ย
ถูกโจมตี
เอาเดี๋ยวเรามี3
แทงครึ่งหลอดแทงครึ่งหลอดเราโฟกัสก่อนก่อนได้นะ
เขียงลงมาข้างล่างแล้วกัน
ระวังสูบซูก็พอ
โยก ปึ๊บ
ให้มันมาเวเลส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 มาปิดเวเลสมาปิด
ถอยดิถอยดิถอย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 เอ้ยติด
ออกได้ออกได้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มันไปไหนกันหมดวะ
Many wonderful worlds out there.
ตามทัมมิ่งล่างขึ้นบนใหม่อีกรอบ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
ปึ๊บ อุ้ยเจ็บอยู่เจ็บอยู่
ถอยแล้วด้วย
My control over the dimensions is complete.
โอ้โหไม่ตาย
ง่ายไปง่ายไป
Keeps you warm.
มันจะคาป้อมมาดิ
เออ
เรียบร้อยง่ายจริงไอ้เหี้ย ไอ้สัส
แล้วมึงก็ตีกูคีเลยนะไอ้เหี้ย
โอ้ยเยอะไป เอ้ยเยอะไปมันเยอะไปเอ้ยมันเยอะเกิน
ล่างสามล่างสาม
เว้ยจะไม่ชนกันนะเคลียร์กลางไว้ได้
My magic.
ไม่ใช่ main offlane ก็ต้องมาดวล้ offlane
โอ้ยโอ ย เรียบร้อยวัยรุ่น
ขอเข้ากลางไหมขอตังค์
เข้ากลางไปเลยพี่
สัตว์ไม่ได้
เวเลสหายอยู่อะ
มันเป็น
เวเลสโผล่ล่างแล้ว
Dark Slayer ตัวจิ๋ว
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
หนีกัน
super creep กำลังถูกส่งออกไป
เกินไปครับ
เอ้ย
ไอ้เหี้ยเต็มพุ่มเลยครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มางั้นพี่ ไปครับ
เชี่ยมันเข้าเต็มพุ่มเลยว่ะ
ยังกับกลางอ่ะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ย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 ห้าวไปเปล่า กลัวกันบ้างกลัวกันบ้างลิงมันหายไปไหนไม่รู้ว่าวีหายไปแล้วไม่รู้อยู่ตรงไหน
ไม่อยากติดแล้ว นี่น่าจะเอียงบนปะ หรือว่ารอได้ล่าง เทนโผล่ล่างแล้วอะ
เทนโผล่ล่างเทนโผล่ล่าง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
นี่ไง
ล่างด้วย
อึ๊บโหเชี่ยอันติด8วิ7 6 5 4 3 2 1เฮ้ยได้แน่ทางเงี้ย
เวเลสอยู่ด้วยนะ เวเลสมีอันติ
My control over the dimensions.
เฮีย
ป้อมเลน
โอ
Dark ของเราถูกโจมตี
้ยแข็งจังอะมันออกกันเวท แข็งเกินไป ใส่สุดทุกกระบวนท่า แม่งออกกันเวทมาอันหนึ่ง หายไปแล้วตรงกลางอะ ป้อมล่างแตกมันน่าจะไปเล่นบนหมดนะ เวเลสไม่กลับเลยวะ เราเล่นบนได้ไหม
ลิงจะมารับเปล่าวะ
เอ้าแล้วมาสลับเลนทำไมอะเอ้าเชี่ยแม่งเอาเวเลสมานี่ อุ้ย
ระวังหน้ากับซ้ายไฟมัน
เอลสู
อึ๊บ
เยอะกว่า
ล่างนะ กูไม่รู้ว่าลิงจะเบี่ยงมาหา
I feel a surge of power.
อุ้ยโอ้โห
ว่าแล้วทำไมไม่อยู่
โอ้โหเชี่ยแม่ง
เหี้ยฟาร์มไม่ได้เลยวะ
ขีดเดียว
ไหล
เราไปบนได้ไหม
ได้อยู่มันอยู่ขวาอยู่นะ
ลิงมันเจ็บอะลิงมันเจ็บเนี่ยมันเจ็บมันไม่น่าจะมาทันอะน่าจะถึงก่อน มันน่าจะมีแค่นี้แหละมั้ง
ฟังก่อน
My control over the dimensions.
มันเดินย้อนกลับมาเฮียมันจะเอา carry เหรอเนี่ย เฮ้ยมีคนมามีคนมา
เวเลสขึ้นนะ ไม่ขึ้นหมดแล้ว
แปะโอ้ เกินไปน้องเกินไป
ลิงน่าจะมารับ
พี่ว่ามันเกินไปโอ้เชี่ยไม่ตะ
ตายปะตายตายตายเลยตาย
ลิงอยู่ไหนลิงอยู่ไหนครับลิงอยู่ไหนครับ
ลิงน่าจะกลับมารับล่างแล้วไปฟาร์มฟ้าต่อฟ้ามันเพิ่งเกิด
โอเค
น่าจะขึ้นไอ้เข็มขัดกันเวทเสร็จแล้วขึ้นไอ้นั่นก็ดี
เฮีย carry กูไม่พูดเฮียอะไรเลยวะ carry ไปไหนแล้ววะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตรงกลางโดน
ก็เลยรอดรอดรอดไม่เป็นไร
มันจะได้ป่ะวะเนี่ย
เคลียร์ได้เคลียร์ได้
ถูกโจมตี
เอา
อาจจะเจอลิงนะครับ
ใช่ที่เดิมแหละมัน
My control over the dimensions.
เปิดเลยไม่รู้อ่ะ <laughs> ก็เห็นนี่อะไรไม่รู้กูเปิดไปก่อนเพื่อความปลอดภัย ต้องไปเล่นข้างบนว่ะ
อยู่ในเวนอม
ลิง
โอ้
ตรงกลางแล้ว
หายไอ้ลิง
ยลิงลิงลิง
บนสาม
บนนะ
ลิงไอ้เป็ด เฮ้ย ลิงแม่งแอบอยู่ในรู
ลิงได้ลิงตายลิงตาย
ถูกโจมตี
Also burns.
เชี่ยไม่จบ
หน่อย
มันไม่มีตัวเลดน่าจะไหวอยู่
It's magic.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
My control over the dimensions.
ตัวแข็งไปแล้ว
เมนมันเสียแข็งเมนมันเสียแข็ง
Your team has destroyed a tower.
สู้เจ็บไม่น่ากันเลย
Control over the dimensions.
จับโดนอยู่ เทียบมันเปิดดาร์กไปแล้วว่ะ
ไอ้ลิงยังล่างลิงยังล่างบนเคลียร์ไว้ได้
ลิงแม่งจะเล่นกับเวเลสเปล่าวะน่ะ
ล่างระวังโดนเดิน เราเล่นตรงกลางก็ได้พี่นะตาย
ตีได้ตีได้
The dimensions help me expand my magic.
เออ ได้ละ ได้ละ
โอเค
Your team has destroyed a tower.
เอามังกรก่อนเฮ้ยลิงลิงลิง
ลิงอยู่นี่
My control over the dimensions.
ดาวผิด
ตาย
ดาวผิดดาวผิด
กูลงมาช่วยตีรังนี่กูผิดใช่ไหมผิดปะวะ
ไม่เป็นไรพี่ทำได้
เวฟบนมันไหลอยู่ไม่เป็นไร
บนมันยาวอ่ะพี่จะทำ
เอ อเดี๋ยว
กลางแล้ว
เหี้ยเหลี่ยมนี้เข้ายาก
Destroyed a tower.
อึ๊บ
ลิงเพิ่งเกิดจากบ่อ สูอยู่บนไม่ลิงไม่เกิดนี่หว่าจะอยู่บน
เดินขึ้นไป ออกอะไรต่อวะหมีเลนนี่กูออกอะไรต่อวะ
ตายโซโล่
อึ๊บ
แดงหรือว่ากันลิงนิดนึงดี
ไม่ต้องการออกดาบแดงไปเลยแต่ต้องกิ้งให้โดนเท่านั้นเอง
หรือว่าตัดเลือดดิ
ตัดเลือดก็ดีพี่
อ๋อลิเลียไม่ออก
ออกชิ้นต่อไปอ่ะ
อุ้ยโอ้โหหาย
เดี๋ยวออกชิ้นต่อไป
มีคนล้ม
เวเลสอยู่บน นะเวเลสอยู่บนนะ
Fire keeps you warm, but also burns.
โอ้ยเตียวสุก็อยู่กลาง โอ้ยสองนัดสองนัด
The wall of magic is
เทนกลับบ้านน่ะ ไม่มีเทนนะตรงเนี้ย
เอลสูอยู่
ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดกูน่าจะลัดได้
แล้วสู่อยู่ไหนบนเหรอ
เอลสูอยู่ล่างตีหนูด้วย
อึ๊บ โอเคอุ้ยโอ้โห
ไม่ได้เติมตรงนั้นว่ะ
ไป
กันเวทว่ะเป็ด เชี่ยเลือดกูไม่มี
เดี๋ยวแม่งดีดออกมาหนึ่งจังหวะ
เอลสูหน้ากูแต่ว่า
นี่มากับ
ไอ้เทนไม่อยู่เนี่ย
ตัดเลือดน่าจะได้อยู่
The dimension. My control over the
เอลสูอ่ะ สวย
โอเค
dimensions.
ปล่อยบนนะปล่อยบนนะ
หรือเปล่า วันนี้ไม่มีใจร้าวตี้เราน่าจะสดใสอยู่ครับวันนี้
อึ๊บ ไอ้เหี้ย
สวัสดีน้องหมูสวัสดีเสียโจด้วย
คืออะไรอ่ะ
ไอ้ใจร้าวจริงๆอ่ะมันเล่นดีนะเว้ย แต่เวลามันเลือกตัวปัญญาอ่อน
พยายามเลือกตัวให้ยากแล้วเล่นให้ดี วิลิงวิลิงวิลิงยึบโดนลิงโดนลิงจับโดนลิง
คอบอคอนะรับได้
โอ้ย
ตัดรับได้นะ
กูจะโดนแย่งไหมอ่ะ
ไล่มันอยู่ไล่มันอยู่ไล่มันอยู่ไล่ไล่ได้ไล่ได้ไม่
โอเค
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
เดี๋ยวผมทำขวาไว้ให้
ตัว damage แม่งตายไปหมดแล้ว
ใช่ ดาร์กสองตัวดันบนด้วยดันกลางด้วย
โอ้โหชิบหายแล้ว
I feel a surge of power.
บนฟรี อยู่อ่ะ
เวเลสเวนอมแล้วข้างล่างตีฟรีเลย ต้องหาได้
สองชึกสองชึกลิงมาแล้วลิงมาแล้วเห็นปะ
Your team has destroyed a tower.
ผมโดนล่อยูเอ
โอเคน่าจะกันได้ ดูลิงพอ
อ้าวเดียวไอ้สัตว์เล่นดีกันมาตั้ง
แม่งพยายามอ้อมอยู่
กูแอดวีนะกูแอดวีนะเว้ย
ถูกส่งออกไปแล้ว
ป้อมจะแตก
โอ้ย
มึงคิดว่ามึงเป็นใครฆ่ามาได้หมด
รึบ รึบแปะน้อง นี่มัฟฟินนะเว้ยดาซี่ชาแนลรู้จักเปล่าไอ้น้องนะ ตั้งซ่อนแบงค์ไปดีกว่าโอเคฮะเล่นกับใครบ้างครับ
นี่อยู่กับ
นี่
KR Muffin หมอเอเนตัส RJ แล้วจะเป็นนะครับ
ไอ้เดอะเป็ดไม่พูดเลยอะเดอะเป็ด
อ๋อผมกำลังอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองครับ
<laughs>
This is the source of all powers.
เมื่อกี้ผมโดน ลุมสกรรมแบบ ตอน
ที่บอกแล้วว่าดาซี่มันไหวสบายมากน้อง